Exclusive.
เอาละค่ะกลับเข้ามาในช่วงของ News Update ของลับลวงพราง Exclusive วันนี้นะคะเราคุยกันเรื่องการเมืองเป็นอัปเดตเรื่องแรกเลยนะคะเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องของการเมืองนะคะมันเกี่ยวเนื่องโยงกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าดูแล้วว่าแนวทางของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.นะคะต้องรอดูว่าจะผ่าน เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญนี้หรือเปล่าแล้วที่สุดแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพื่อเปิดทางให้ทำประชามติหรือไม่นะคะซึ่งทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็เตรียมพร้อมนะคะเปิดช่องที่จะให้มีการทำประชามติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าได้เกิดประเด็นตรงที่ว่าถ้ามีการทำประชามติเนี่ยก็จะทำให้โรดแมปของคสช.แล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยต้องเลื่อนออกไปอีกนะคะอย่างน้อยก็3เดือนจนพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีระบุว่าถ้าต้องมีการทำประชามติเนี่ยเราจะต้องมีการเลือกตั้งประมาณเดือนสิงหาหรือกันยายนปี 2559 นะคะอันนั้นเป็นกรณีว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญนี้ผ่านการทำประชามตินะคะแต่ถ้าไม่ผ่านประชามติขึ้นมานะคะก็ต้องยาวเลยนะคะต้องมีการยกร่างเขาเรียกว่าตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างขึ้นมาใหม่อีกนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาอีกแค่ไหนนะคะตอนนี้ก็เลยมีการจับตามองกันแล้วนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอาจจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกนะคะโดยยังไม่รู้นะคะว่าจะเป็นต่อไปนานแค่ไหนเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่ด้วยนะคะแล้วก็จะนำไปสู่การเลือกตั้งเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเกิดกระแสข่าวหนึ่งนะคะบอกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์อาจจะอยู่ถึงปี 2560 เลยก็ได้นะคะซึ่งแหมวันก่อนนะคะเจอท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะเรื่องที่ว่าจะอยู่ไปอีกกี่ปีนะคะท่านบอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาหรือว่าลายมืออะไรนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าการทำงานของท่านแล้วก็ขึ้นอยู่กับประชาชนด้วยค่ะว่าจะยอมรับแล้วก็สนับสนุนร่วมมือกับท่านในการแก้ปัญหาประเทศหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดหนึ่งนะคะที่จะทำให้การเมืองนะคะยังไม่มีความแน่นอนในช่วงของปี 2559 นะคะว่าเราจะมีการเลือกตั้งไหมหรือว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญหรือเปล่าค่ะ ค่ะ News Update อีกประเด็นหนึ่งนะคะแน่นอนนะคะเรื่องที่ร้อนขึ้นมาก็คือเรื่องระหว่างพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกับพลเอกประยุทธ์นะคะหรือว่ากับคสช.ด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าหลังจากครบรอบ1ปีรัฐประหารที่คุณทักษิณนะคะได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็มีการพาดพิงเรื่องขององคมนตรีเรื่องของเบื้องหลังการรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 นะคะเรื่องนี้ตอนแรกนะคะเราก็คิดกันว่าอาจจะจบกันไปนะคะแต่ในที่สุดนะคะนำมาซึ่งการที่กระทรวงการต่างประเทศของเรานะคะยกเลิกพาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางของคุณทักษิณนะคะตามมาด้วยการที่กองทัพบกนะคะแล้วก็มีประชาชนบางส่วนไปแจ้งความฟ้องร้องคุณทักษิณนะคะในเรื่องของคดีทั้งหมิ่นประมาทแล้วก็หมิ่นสถาบันนะคะซึ่งส่งผลให้ท่านพลเอกประยุทธ์นะคะนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าคุณทักษิณเนี่ยจะโดนคดีเรื่องของมาตรา 112 ด้วยหรือไม่นะคะเพราะว่า หลายฝ่ายก็มีการแจ้งความนะคะเรื่องของการพาดพิงองคมนตรีเรื่องของสถาบันแล้วก็เรื่องของการรัฐประหารเพราะว่ากองทัพบกก็บอกว่าทำให้เกิดความเสียหายนะเลยต้องไปแจ้งความแล้วที่สำคัญคืออันนี้นะจะนำไปสู่เรื่องของการถอดยศพันตำรวจโททักษิณด้วยหรือเปล่านะคะซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์นะคะก็บอกแล้วนะคะว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องของการถอดยศใดๆทั้งสิ้นแต่เพราะคุณทักษิณเนี่ยเหมือนกับว่าไม่หยุดนะคะยังมีการเคลื่อนไหวแล้วก็ยังออกมาพูดแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาจจำเป็นที่ว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็พิจารณาทำไปตามความผิดนะคะท่านไม่ได้สั่งการหรือว่าไม่ได้ห้ามใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกบอกก็คือว่าที่ผ่านมาไม่ได้พูดเรื่องการถอดยศเพราะว่าการถอดยศเนี่ยในที่สุดแล้วต้องมีการทูลเกล้าเพื่อให้โปรดเกล้าถอดยศท่านก็เกรงว่าจะมีการกระทบสถาบันนะคะแล้วก็มีการดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นท่านก็เลยไม่อยากให้ ใช้ขั้นตอนนี้นะคะก็เลยเปิดช่องว่าไม่แน่นะคะว่าในวันหนึ่งถ้าคุณทักษิณเนี่ยไม่หยุดความเคลื่อนไหวนะท่านนายกก็เลยบอกว่าอาจจะใช้อำนาจของหัวหน้าคสช.ซึ่งอาจจะหมายถึงมาตรา 44 นะคะในการที่จะถอดยศคุณทักษิณด้วยก็ได้นะอันนี้เป็นเหมือนการขู่แล้วก็เชิงป้องปรามของท่านพลเอกประยุทธ์นะคะที่มีถึงคุณทักษิณนะคะว่าจะหยุดการเคลื่อนไหวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้การเมืองร้อนขึ้นมาทันทีเลยนะคะที่สำคัญคือ พลเอกประยุทธ์นะคะไม่เปิดช่องให้คุณทักษิณมีการพูดคุยนะคะท่านยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยพูดคุยหรือติดต่อกับคุณทักษิณหรือแม้แต่คุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าท่านอยู่ในสถานะที่พูดคุยไม่ได้นะคะแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าหากคุณทักษิณเนี่ยต้องการจะกลับมาสู้คดีเนี่ยก็เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยแม้ว่าท่านนายกบอกว่าก็ไม่สามารถรับประกันได้แต่เชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลได้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยมีศัตรูใครบ้างเพราะขนาดตัวท่านเองนะนายกบอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่ามีใครเนี่ยเป็นศัตรูบ้างเพราะว่าอาจจะมีคนเกลียดเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าชีวิตท่านเนี่ยก็ฝากไว้กับทีมรปภ.นะคะซึ่งเป็นทหารเสือนะทหารเสือราชินีดูแลตัวท่านอยู่เพราะฉะนั้นนะคะก็เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นการรับประกันเรื่องของความปลอดภัยหรือการดูแลหากคุณทักษิณจะกลับมานะคะแต่ส่วนใหญ่คนเขาคิดกันนะคะว่าคุณทักษิณก็คงจะไม่กลับมานะคะเพราะฉะนั้นนี่ดูเหมือนกับว่า ปัญหานะคะที่บอกว่าถ้าคุณทักษิณกับคสช.คุยกันได้แล้วปัญหาจะจบเนี่ยดูแล้วมันคงไม่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าทางฝ่ายของ ทางพลเอกประยุทธ์เองก็ไม่บอกว่าไม่มีช่องที่สามารถจะเปิดได้ส่วนฝั่งของคุณทักษิณเนี่ยก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่เพราะฉะนั้นนะคะประเทศไทยก็อาจจะยังอยู่ในปัญหาความขัดแย้งอย่างนี้ต่อไปอีกค่ะ ค่ะอีกประเด็นหนึ่งนะคะ News Update นะคะในส่วนของกองทัพนะจะเห็นได้ว่าเรื่องของปัญหาผู้อพยพเขาเรียกว่าการย้ายถิ่นฐานอย่างไม่เป็นระเบียบหรือว่ายังไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียนะคะหรือว่าเรื่องของชาวโรฮีนจานะคะไปมากลายเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะจริงๆแล้วปัญหาเรื่องนี้ก็มีมาเป็นเดือนนะคะแต่ว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพิ่งจะมาสั่งการให้กองทัพนะคะในการเขาเรียกว่า Reaction นะคะในการที่จะตั้งฐานเขาเรียกว่าทั้งฐานเรือลอยน้ำแล้วก็บก.ลอยฟ้านะคะที่จะคอยดูแลเรื่องของเรือชาวโรฮิงญาถ้าเห็นว่ามาเนี่ยก็จะเอาเรือรบออกไปแล้วก็ไปดูแลด้านมนุษยธรรมนะคะแล้วก็รอส่งให้พวกเขาเนี่ยไปเขาเรียกว่าไปในประเทศที่ต้องการนะคะในปลายทางที่ต้องการแต่ว่ามันก็เกิดคำถามว่าโอ้โหมันใหญ่มากนะคะคือการตั้งศูนย์เรียกว่าสอยทเนี่ยนะคะก็คือที่ดูแลโรฮิงญาของกองทัพไทยเนี่ยก็รวมกำลังกันทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศเลยนะคะเรียกว่าทั้งเรือหลวงอ่างทองนะคะแล้วก็เรือเขาเรียกว่าใช้7ลำเลยนะคะรวมถึงนะเครื่องบินดอเนียเครื่องบินลาดตระเวนนะคะรวมถึงเฮลิคอปเตอร์แล้วที่สำคัญคือกองทัพอากาศเนี่ยนำเครื่องบิน SAAB 340 AEW หรือว่า Airborne Early Warning นะคะซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นบก.ลอยฟ้านะคะขึ้นมาใช้เลยนะคะบินในช่วงของ200ไมล์ทะเลนะคะแล้วก็จะมีเครื่องบินกริปเป้นของกองทัพอากาศนะคะกองบิน7เนี่ยก็จะบินลาดตระเวนนะคะรวมถึงเครื่องบินรุ่นของ อื่นด้วยนะคะแต่ว่าเขาก็มองว่าหุยเป็นเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนหรือเปล่านะคะเพราะว่าโอ้โหทั้งเครื่องบินทั้งเรือรบขึ้นมาเพื่อที่จะดูเรือโรฮิงญานะคะว่ามีมาหรือเปล่าแต่ว่าท่านผู้ชมค่ะไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะเพราะว่ามีคนถามว่าเฮ้ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ค่าน้ำมันค่าเครื่องบินค่า เบี้ยเลี้ยงนะคะแต่ว่าคิดว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่าพอเข้าเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีมรสุมแล้วนะคะชาวโรฮิงญาเขาก็จะไม่อพยพกันในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้ก็อาจจะคลี่คลายแต่ว่าทางประเทศไทยกับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ก็มีความร่วมมือกันนะคะที่จะแก้ปัญหาชาวโรฮิงญาในระยะยาวนะคะในการที่จะตั้งศูนย์ร่วมกันในการช่วยเหลือนะคะซึ่งเป็นผลจากการประชุมร่วมกันของ15ประเทศเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะก็ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะคะก็เพื่อให้เห็นว่าเป็นบทบาทนะคะในการช่วยแก้ปัญหาชาวโรฮิงญาเพราะที่ผ่านมาเราอาจจะถูกโจมตีนะคะว่าไม่ช่วยเหลือทางมนุษยธรรมแล้วก็ผลักดันชาวโรฮิงญาออกไปนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความช่วยเหลืออย่างหนึ่งของรัฐบาลไทยนะเป็นจังหวะที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะส่งเครื่องบินมาร่วมลาดตระเวนกับเราด้วยแต่ว่าก็จะต้องมาอยู่ภายใต้การดูแลการควบคุมทางอากาศของทางกองทัพอากาศไทยค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะคะที่ระหว่างของเราเองกับทางสหรัฐอเมริกานะคะที่จะมาร่วมกันแต่ว่าดูเหมือนว่าทางเรานะคะก็ยังคงมีความหวาดระแวงต่อบทบาทของทางสหรัฐในช่วงเวลานี้ด้วยค่ะเอาละค่ะ News Update ในประเด็นสุดท้ายนะต้องบอกว่าโอ้โหนะคะยุคนี้นะเป็นยุคที่มีการสร้างอะไรใหม่ๆเยอะนะคะโดยเฉพาะกองทัพบกท่านบิ๊กโด่งพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะคะโอ้โหท่านเป็นผบ.ปีเดียวจะเกษียณในอีกไม่กี่เดือนนี้นะคะแม้ว่าจะมาเป็นรัฐมนตรี ช่วยกลาโหมต่อก็ตามนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นที่ยิ่งใหญ่ก็คือการสร้างอุทยานราชภัฏนะคะที่หัวหินนะคะก็คือเป็นการเขาเรียกว่าบรมราชานุสาวรีย์นะคะพระมหากษัตริย์ไทยแห่งสยามเนี่ยนะคะ7พระองค์นะคะอย่างใหญ่เลยนะคะโอ้โหแค่ฐานก็9เมตรนะคะท่านผู้ชมดูภาพตอนนี้อยู่ระหว่างการวางแผนในการก่อสร้างแล้วก็เป็นการแยกกันไปหล่อพระบรมรูปเหล่านี้นะคะเฉพาะฐาน9เมตรสูงอีก 93.90 เมตรนะคะเขาเรียกว่าท่านผบ.ทบ.บอกว่าถ้าสร้างเสร็จเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วก็ในภูมิภาคด้วยนะคะอาจจะใหญ่กว่าอนุสาวรีย์3กษัตริย์ของพม่าที่เนปิดอร์ด้วยซ้ำนะแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็จะถือเป็นแลนด์มาร์คคล้ายๆว่าเป็นสัญลักษณ์ของหัวหินเลยนะคะเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติที่ในหลวงเรานะคะพระราชทานชื่อนะคะและก็อย่าลืมว่าตอนนี้ทั้งสองพระองค์นะคะอยู่ประทับอยู่ที่หัวหินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยจะพยายามให้เสร็จในสิงหาคมนี้นะคะเพราะฉะนั้นอุทยานแห่งนี้หรือที่เราเรียกกันว่าลานมหาราชนี่ค่ะก็จะเป็นที่รวมใจของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะประชาชนยังสามารถที่จะบริจาคร่วมกับกองทัพบกได้นะคะแต่ว่างบประมาณที่กองทัพบกมีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบริจาคจากภาคเอกชนนะคะก็ใช้ประมาณ800 ล้านถึง 1,000 ล้านค่ะประชาชนร่วมกันแค่คนละบาทหรือ10 บาทก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการสร้างประวัติศาสตร์แห่งนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะไป Exclusive Talk นะคะกับน้องนักเรียนในเรือที่โรงเรียนในเรือแอนนาโพลิสนะคะที่สหรัฐอเมริกานะคะไปดูว่าเขาเรียนยังไงยากง่ายแค่ไหนนะคะแล้วก็ไปรู้จักโรงเรียนแอนนาโพลิสด้วยนะคะว่าสวยงามยิ่งใหญ่เก่าแก่ขนาดไหนช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
Exclusive.